โรคที่มักจะเกิดกับฟันและเหงือกมีหลายประเภท ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการสะสมของเชื้อโรคหรือเป็นผลจากพฤติกรรมการดูแลสุขภาพช่องปากที่ไม่เหมาะสม นี่คือสาเหตุและลักษณะของโรคที่พบบ่อยหนึ่งฟันผุ Cavities เกิดจากการสะสมของเชื้อแบคทีเรียในฟันโดยเชื้อจะเริ่มทำลายเนื้อฟันเพื่อสร้างโพรงในเนื้อฟันที่เรียกว่าผุฟันผุมักจะเกิดจากการไม่รักษาความสะอาดของฟันอย่างสม่ำเสมอและการบริโภคอาหารหวานหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลมาก สอง โรคเหงือกอักเสบ Gingivitis เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบของเหงือกส่วนใหญ่เกิดจากการสะสมของเชื้อแบคทีเรียในเส้นเลือดเล็กๆที่อยู่ระหว่างเหงือกและฟันโรคนี้มักจะเกิดจากการไม่ทำความสะอาดฟันอย่างเพียงพอทำให้เชื้อแบคทีเรียสะสมและเกิดการอักเสบของเหงือกสามหินปูน Dental Calculus เกิดจากการสะสมของเศษอาหารและเชื้อแบคทีเรียที่เกาะติดบนฟัน ซึ่งเมื่อน้ำลายแห้งและเป็นซากเครื่องดื่มจะเกิดการเปลี่ยนเป็นหินปูนได้หินปูนสามารถทำให้เกิดการอักเสบของเหงือกและฟัน สี่ การกัดกร่อน Erosion เกิดจากการลดลงของเนื้อฟันโดยไม่ได้รับการเสริมสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งสามารถเกิดจากการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีความเป็นกรดสูงเช่นน้ำมะนาวหรือน้ำอัดลม